สวัสดีค่ะ หมอนุชจากเพจครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะ วันนี้หมอมีคลิปเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโรคเป็นสาวก่อนวัยมาฝากนะคะ ก่อนอื่นหมอขอช่วยกดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชให้หน่อยนะคะ ถ้าอยากจะ inbox ถามกันก็ฝากติดตามเพจ Facebook ที่ชื่อครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ กดแล้วไปฟังคลิปได้เลยค่ะ ก็ข้อแรกนะคะ ภาวะเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยคืออะไรเนาะ ภาวะเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยก็หมายถึงว่าการที่เด็กผู้หญิงเนี่ยมีเต้านมก่อนอายุ แปด ปีนะคะ หรือมีประจำเดือนครั้งแรกเนี่ยก่อนอายุ เก้า ปีเนาะ ซึ่งมันจะมีผลอะไรนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเด็กผู้หญิงปกติเนี่ยก็จะเข้าสู่วัยสาวช่วงอายุประมาณ แปดถึงสิบสาม ปีเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยส่วนสูงก็จะโตเร็วกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ส่วนสูงเนี่ยก็จะหยุดเร็วกว่าเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ข้อสองนะคะ สาเหตุของภาวะเป็นสาวก่อนวัยเกิดจากอะไรนะคะ ก็ต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าฮอร์โมนควบคุมความเป็นสาวเนี่ยก็หลั่งออกมาจากส่วนของสมองนะคะ ดังนั้นเด็กที่มีภาวะเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยฮอร์โมนเนี่ยก็จะถูกบางอย่างเนี่ยกระตุ้นให้หลั่งก่อน แปด ปีนะคะ คุณหมอก็จะหาสาเหตุเนาะว่าเกิดจากอะไรนะคะ สาเหตุก็อย่างเช่นเนาะหมอจะยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นเด็กเคยมีติดเชื้อเกี่ยวกับสมองนะคะ หรือเด็กที่มีภาวะขาดออกซิเจน ที่สมองตอนเด็กๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีภาวะเนื้องอกนะคะ แล้วก็อาจจะมีสาเหตุอย่างอื่นที่เป็นตัวกระตุ้นได้นะคะ ข้อสามนะคะ ผลเสียของภาวะเป็นสาวก่อนวัยนะคะ ก็แบ่งเป็นสองด้านเนาะ ก็เป็นด้านสรีระกับด้านจิตใจนะคะ ด้านสรีระเนี่ยเนื่องจากว่าฮอร์โมนหลั่งมาเร็วเนาะ เขาก็จะสูงกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะ แต่ความสูงตอนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะหยุดเร็วเหมือนกัน ก็คือจะสูงน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเพศที่กระตุ้นการปิดของกระดูกเนี่ยก็คือหลั่งออกมากระตุ้นให้โตในช่วงแรกนะคะ แต่กระดูกก็จะปิดเร็วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความสูงก็จะน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ ส่วนด้านที่สองก็เป็นด้านจิตใจนะคะ เนื่องจากว่าอายุยังเด็กอยู่แต่เป็นสาวแล้วเนาะ สรีระเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีความเสี่ยงในการถูกล่วงละเมิดได้นะคะ ก็มาถึงเรื่องการรักษานะคะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าลูกเป็นสาวก่อนวัยไหมเนาะ ก็คือลูกเนี่ยก็จะมีเต้านมก่อนอายุ แปด ขวบเนาะ หรือเอ่อมีประจำเดือนครั้งแรกเนี่ยก่อนอายุประมาณ เก้า ขวบถึง เก้า ขวบครึ่งนะคะ ก็ต้องมาปรึกษาหมอนะคะ ถ้าเป็นหมอเชี่ยวชาญในด้านนี้ก็จะเป็นหมอต่อมไร้ท่อในเด็กนะคะ ซึ่งคุณหมอก็จะหาสาเหตุนะคะ อย่างเช่น เอ่อเป็นเนื้องอกในสมองที่มากระตุ้นต่อมใต้สมองให้หลั่งฮอร์โมนไหมนะคะ หรือจะเป็นเนื้องอกรังไข่ที่กระตุ้นเหมือนการหลั่งฮอร์โมนออกมาเองเลยนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็คือรักษาไปตามสาเหตุเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าหาสาเหตุแล้วไม่พบนะคะ ก็จะมีการรักษาเป็น การฉีดยาสังเคราะห์เนาะที่ช่วยยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนนะคะ ก็จะทำให้ชะลอความเป็นสาว และถ้าเกิดว่าหยุดการฉีดก็จะเข้าสู่ภาวะเป็นสาวปกตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปเรื่องโรคเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยหมอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันเนาะหมอฝากกดติดตามกดกระดิ่งที่ช่อง YouTube ครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชด้วยนะคะ ส่วนถ้าอยาก inbox คุยเรื่องสุขภาพสมาชิกในครอบครัวมีปัญหาอะไรอยากถามนะคะ ก็ฝากกดติดตามที่เพจ Facebook นะคะ ชื่อครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชเหมือนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ